สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาทำหมูแดงกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันใกล้เทศกาล สัตว์จีนหรืออะไรเงี้ยนะครับ เราก็หั่นหมูนะครับ หั่นหมูนะครับ อันนี้เราใช้เป็นเนื้อสันนะครับ เอาตรงที่มีมันเยอะๆนะครับ เนื้อสันสันคอนะครับ เอาตรงส่วนที่มีมันเยอะๆนะครับ นะครับอ่ามันแทรกเยอะๆนะครับ มันจะอร่อยนะครับ ก็เราก็หั่นให้เป็นชิ้นอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ชิ้นประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการหมักเลยนะครับ ส่วนประกอบที่ต้องใช้นะครับ ก็มีกระเทียมนะครับ เราก็ต้องตำนะครับ ใส่เยอะๆนะครับ อ่า พอตำกระเทียมเริ่มพอแหลกแล้วนะครับ เราก็ใส่ ส่วนประกอบต่อไปได้เลยนะครับ ก็คือรากผักชีนะครับอ่า เยอะๆอร่อยครับ หลังจากที่เราตำ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ เอาเครื่องปรุงนะครับอ่าก็คือกระเทียมกับ ผักชีนะครับรากผักชีเนี่ยใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่เยอะๆนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งอร่อยครับ เหมือนกับ ผงนัวนะครับ แต่ว่า พอดีผมไม่ทานผงนัวนะครับ อ่ะ ใส่ไปแล้วนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราก็จะมารวมนะครับ อ่าก็ อันนี้นะครับหมูใช้ทั้งหมดอ่าสองกิโลกว่าๆนะครับ ก็ ใส่น้ำตาลสองช้อนโต๊ะครับผม อ่าสามก็ได้นะครับ เกลือป่นนะครับ หนึ่งหนึ่งช้อน ชาประมาณนะครับ แล้วก็ เราใส่น้ำมันหอย นะครับ ประมาณสามช้อนโต๊ะครับ พริกไทยนะครับ พริกไทยหนึ่งช้อนชา นะครับ ซอสปรุงรส นะครับ ซอสปรุงรสประมาณ สามช้อนโต๊ะครับผม ซีอิ๊วดำหวานนะครับ ซีอิ๊วดำหวาน ประมาณนิดหน่อย ครับผม วันนี้เราจะมา ใส่เครื่องปรุงเพิ่มนะครับเมื่อวานเนี่ยคือ วันแรกนะครับคืนแรกเนี่ยเราเราใส่เครื่องปรุงแบบที่เมื่อเช้าอ่าเมื่อกี้เห็นนะครับตอนนี้เราจะมาใส่เพิ่มนะครับก็คือหนึ่งคือน้ำมันงานะครับ ใส่เข้าไปสักสามช้อนโต๊ะนะครับ นะครับ แล้วเราก็ใส่ผงหมูแดงนะครับผงหมูแดงเข้าไป ประมาณสัก ถ้าหนึ่งหนึ่งกิโลนะครับเราก็ใส่ประมาณหนึ่งช้อนนะครับแต่อันนี้มันสองกิโลนะครับ ก็อาจจะใส่สองกิโลครึ่งนะครับ ก็อาจจะใส่ประมาณสองช้อนครึ่งนะครับ ก็อยู่ที่แต่ละคนนะครับ นะครับประมาณประมาณเอานะครับ ครับผม แล้วก็ คลุกเคล้านะครับแล้วก็หมักต่อไปอีกประมาณ สองชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาหมูที่หมักนะครับ อันนี้นะครับมาเรียงในหม้ออบนะครับ เราก็จะมาอบกันนะครับ นะครับ ก็ตั้งประมาณสี่สิบนาทีนะครับผม สี่ห้าสิบนาทีแล้วก็ไฟอยู่ที่ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ นะครับตอนนี้เราก็มาดูหมูแดงนะครับผม ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เวลาที่เรา ย่างนะครับเราจะต้องกลับหนึ่งครั้ง นะครับผมเดี๋ยวลองเปิดมา โอ้โหกลิ่นหอมมากเลยครับผม นะครับกลับด้านนะครับหนึ่งครั้ง นะครับเห็นไหมครับมันจะมัน มันนะครับมันจะ มันจะถูกถูกปิ้งออกไปนะครับ สะเทือนหน้านิดนึงนะครับ หมูแดงที่เราย่างมานะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับในในในตรงเนี้ยภาพมันอาจจะสีค้ำๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะออก แดงๆดำๆนิดนึงนะ อันนะครับเราลองมาดูนะครับว่า อันนี้นะครับ หั่นหมูที่เราปิ้งแล้วนะครับ อลองให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวชิ้นหมูมันจะมีมันอยู่นะครับ แล้วมันจะอร่อยนะครับผม เห็นไหมครับ มันจะมีมันอยู่ครับ ตัวมันเนี่ยมันจะทำให้ ตัวหมูแดงเราอร่อยนะครับผม หรือว่าผมชอบกินเองก็ไม่รู้เนาะ นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ คือตัว ตัวมันเนี่ยครับมันจะ ยุ่นยุ่นแล้วก็หวานนะครับ เอานะครับเสร็จแล้ว นะครับ หมูแดงครับผมอันนี้อาจจะมีแถมหมูกรอบมานิดนึงนะครับ ก็ เพราะว่าหมูแดงกับหมูกรอบก็จะเป็นของคู่กัน นะครับผม ขอบคุณนะครับ